สวัสดีครับผม วันนี้นะครับทางกลุ่มเรานะครับผมจะมาทำความหลากหลายทางวัฒนธรรมในประเด็นทางสังคม โดยใช้กลอนแปดเป็นสื่อพื้นบ้านในการนำเสนอนะครับผม เชิญทุกคนรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ครับ เฮาจาวเหนือ ผมนายอกตัญญู ห้าคำ มาจากเมืองแป้ครับ คิงลุงจื้อหยัง มาจากบ้านใด
ชื่อประวิตร ทวีวัฒนาครับ ลำปางครับผม
ครับ ผมนายภูมิภักดิ์ ภูริพร มาจากกรุงเทพมหานครหรือบางกอกครับ
ครับ ต่อไปนะครับก็ผมนาย Voraphob Lamlert นะครับ อยู่ปี 1 นั่นเอง แล้วก็มาจากสมุทรสาคร อ๋อ สมุทรสาครนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม ผมนายศิริวิทย์ แสงวงศ์นะครับผม ปี 1 นะครับ มาจากจังหวัดสมุทรปราการครับ อ๋อ สมุทรปราการครับผม
ครับ ผมครับ นายพิกนิกา มาจากพระนครศรีอยุธยาครับผม
พวกเราทั้งหมดมาจากภาคกลาง สวัสดีครับผม
อ๋อ Assalamualaikum.
โอ้โห พูดภาษายาวีด้วย ไหนแนะนำตัวให้ผมฟังหน่อยครับ
Selamat datang. Nama saya Ina Maso. Saya datang dari tiga wilayah negara.
อ๋อ เขาบอกว่า สวัสดีครับผม ผมชื่ออินอามาโซนะครับ มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดยะลานะครับผม แล้วเขาพูดภาษายาวีด้วยครับผม
บทกลอนของหมู่เฮาจาวเหนือนะครับ
แม่นก่อครับ
แม่นครับผม เมืองเหนืองามเอื้อนเอ่ยถ้อยคำมา สบายดีกาถามยามสายลมพัด ขันโตกข้าวนึ่งหอมลำขนาด ล้านนาจัดศิลป์งามรวมหนึ่งเดียว กาดบ้านเฮาคึกคักทุกยามแลง เสียงแอ่วแปงกังวานก้องเมืองเหลียว ผ้าซิ่นต๋าแต่งแต้แม่ญิงเกว งามนักเจียวคนเหนือเปี่ยมไมตรี
ดอยสุเทพสูงเสียดฟ้า ผูกบูจาใจ๋ฮักศรัทธานี้ ต๋อนปี๋ใหม่เมืองสาดน้ำเย็นดี เฮาฮ้องมีซอจ้อยมาบ่ลืมกั๋น ข้าวซอยหอมพกพุ่มกิ๋นเครื่องแก๋ง ซอแอ่วแฝงฮ้องขับแสงเมืองฝัน วัฒนธรรมเก่าใหม่ผสมพันธุ์ งดงามมั่นในจิตวิญญาณของคนเมือง
และนี่ก็คือ
บทกลอนวัฒนธรรมของภาคกลาง
ครับผม
เจ้าพระยาน้ำใสไหลเรื่อยลัด อุดมชัดข้าวปลาถิ่นที่รุ่งเรือง กรุงศรีในครานั้นช่างปราดเปรื่อง ชื่อลือเรืองวัฒนธรรมเพลินใจ ลอยกระทงงามค่ำเดือนเพ็ญนี้ ประเพณีเด่นดังทั่วแคว้นไกล สายน้ำไหลสะท้อนแสงเทียนไหว ต่างยิ้มใส่ให้กันด้วยไมตรี
ภาษากลางหวานซึ้งไม่เอนเอียง มีสำเนียงเรียบง่ายพาสุขี คำว่าจ๊ะ คะ ขา เสนาะมี เติมด้วยที่ความสุภาพในทุกครา ตลาดน้ำ ลำพญาเรือพายเรียง ต่างส่งเสียงเจื้อยแจ้วชวนหรรษา ขนมไทยหวานหอมกลิ่นชวนพา คือคุณค่าภาคกลางที่รื่นรมย์ โอเคครับ
ทั้งเพลงเรือ อีแซวแว่วไพเราะ คำร้องเพราะพาใจให้สุขสม จังหวะที่เคลื่อนคล้อยเชิญชวนชม ศิลป์ผสมถิ่นไทยมาเนิ่นนาน งานบวชนาคสนุกที่ดำรง มีรำวงกลองยาวเจ้ามือขาน คนบ้านนอกคนกรุงก็ร่วมงาน ยิ้มแจ่มบานแสนสุขทั่วถิ่นไทย
มีวัดวาอารามงามทั่วเขต ระฆัง 7 โมงปลุกเสียงสดใส พระธรรมพร่ำสั่งสอนเพื่อปลุกใจ ความดีไซร้ที่มั่นคงอย่างพรั่งพราว ภาคกลางรวมวัฒนธรรมมิเฉลา ทั้งเพลงนาฏศิลป์มาและเรื่องราว คือศูนย์รวมสืบสายลูกไทยคาว รู้เรื่องราวทั่วถิ่นแผ่นดินทอง
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดกลองแปดแบบภาคใต้นะครับ โดยคนยาวีที่พูดใต้ไม่เป็นครับ วันดีนี้เสียงทักจากคนใต้ ใจจริงใสเหมือนคลื่น มีเป็นสอง แกงไตปลาเผ็ดร้อนน่าลิ้มลอง ศิลป์ใต้มองลือนามคนจริงใจ หนังตะลุงโนรายังไม่หาย ผสมหลายปี กลองเสียงสื่อไว้ ลาวและเสียงพูดเพราะเพลินกินใจ พื้นบ้านใต้วัฒนธรรมค่ามากมี